ทุกคนรู้ไหมครับว่าหมาป่าสีเทานั้นในปัจจุบันมันมีจำนวนเยอะที่สุดในโลก และมันก็แทบจะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในปัจจุบันอีกด้วย แต่ในอดีตนั้นยังมีหมาป่าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มันถูกเรียกว่า dire wolf หรือในชื่อที่แปลเป็นภาษาไทยคือหมาป่าโลกัน มันเป็นหมาป่าโบราณตั้งแต่เมื่อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีก่อน แล้วถ้าสมมุติว่าในยุคนี้ยังมีมันอยู่ ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับ ผมให้เวลาคิดห้าวิ
A few moments later.
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นไปได้แล้ว หมาป่าที่สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน มันได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เพราะบริษัท Colossal Biosciences ถ้าใครเคยเห็นคลิปสั้นของผมก่อนหน้านี้จะคุ้นหูกันมาบ้าง เพราะนี่คือบริษัทที่ทำเจ้าหนูขนยาวที่ใช้ ดี เอ็น เอ จากแมมมอธนั่นเอง แต่ก่อนที่เรานั้นจะพูดถึงการชุบชีวิตของเจ้าหมาป่า dire wolf เราก็ต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้กันก่อน dire wolf คืออะไร dire wolf นั้นเป็นหมาป่าดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่ในอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ ช่วงปลายยุคน้ำแข็งหรือที่เรียกกันว่ายุคไพลโตซีนจนถึงช่วงยุคโฮโลซีน มันเป็นช่วงเวลาราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อนที่มันจะสูญพันธุ์ไปนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือ Aenocyon dirus มันแปลว่าสุนัขโลกัน มันถูกตั้งชื่อครั้งแรกในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด หรือก็คือช่วงที่ลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แหล่งที่พบฟอสซิล ฟอสซิลของ dire wolf นั้นถูกค้นพบในหลายพื้นที่ทั่วอเมริกา โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ มันเคยอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่หลากหลาย เช่น ที่ราบเปิดโล่ง ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ภูเขาที่มีป่าโปร่ง ไปจนถึงทุ่งหญ้าสะวันนาแห้งๆในแถบอเมริกาใต้ เรียกได้ว่า dire wolf เป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้เก่ง และสามารถอยู่ในพื้นที่หลากหลายระดับความสูง ตั้งแต่ระดับน้ำทะเล ไปจนถึงพื้นที่ที่สูงกว่า สองพันสองร้อย เมตร และจุดค้นพบฟอสซิลที่มีชื่อเสียงที่สุด คือหลุมน้ำมันดินลาเบีย ใจกลางเมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่นี่เป็นเหมือนกับกับดักธรรมชาติขนาดยักษ์ ซึ่งเกิดจากน้ำมันดิบที่ซึมขึ้นมาบนผิวดินและกลายเป็นแอ่งเหนียว สัตว์โบราณที่เดินผ่านแล้วติด จะไม่สามารถหลุดออกมาได้ แต่นั่นก็ทำให้ร่างกายของมันถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี กลายเป็นแหล่งฟอสซิลที่สำคัญมากๆ ที่นี่ถือเป็นแหล่งหลักที่ค้นพบฟอสซิลของมัน เป็นจำนวนมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ขนาดและรูปร่าง ขนาดของเจ้าหมาป่า dire wolf นั้น มีขนาดใกล้เคียงกับหมาป่าสีเทาที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน เช่น หมาป่ายูคอน ส่วนเรื่องน้ำหนักของมันนั้น มันหนักประมาณ หกสิบถึงหกสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งมันหนักพอๆกับมนุษย์ผู้หญิงเลยทีเดียว มันมีกะโหลกและฟันคล้ายหมาป่าสีเทา แต่มีฟันที่ใหญ่กว่ามาก และมีแรงกัดที่ทรงพลังที่สุดในสุนัขทุกสายพันธุ์ที่เคยมีการค้นพบมา ส่วนเรื่องการล่าของพวกมัน บอกได้เลยครับว่าไม่ธรรมดา เพราะสัตว์แต่ละชนิดที่มันล่านั้น ใหญ่กว่าตัวมันมากๆ เพราะสัตว์ที่มันล่าก็คือ แมมมอธ ม้าโบราณ อูฐยุคน้ำแข็ง สล็อตยักษ์ หรือแม้กระทั่งไบซันยักษ์ นอกจากที่มันเป็นหมาป่าที่กัดได้แรงที่สุดแล้ว สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เวลาพวกมันออกล่านั้น มันล่าเป็นฝูง ทำให้สัตว์ที่ตัวใหญ่ยักษ์เหล่านี้ ถูกพวกมันล่าได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ส่วนสาเหตุการสูญพันธุ์ของพวกมันนั้น ก็อาจจะไม่ต่างจากสัตว์ยุคน้ำแข็งสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะมันเริ่มสูญพันธุ์จากไปตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ แถมยังต้องแข่งกับนักล่ายุคใหม่ เช่นหมาป่าสีเทา สุดท้ายนักรบสุดครบเครื่องตัวนี้ก็ต้องสูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อนนั่นเอง แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ บริษัท Colossal Biosciences ก็ได้ชุบชีวิตพวกมันขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า บริษัท ไบโอเทค จากดัลลัส ประกาศความสำเร็จในการฟื้นคืนชีพหมาป่า dire wolf ซึ่งสูญพันธุ์ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่แล้ว โดยใช้เทคโนโลยีการโคลนนิ่งและตัดต่อยีนจาก ดี เอ็น เอ โบราณของ dire wolf และหมาป่าสีเทา ญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของมัน ตอนนี้เรามีลูกหมาป่า dire wolf สามตัว ได้แก่ โรมูรัส เรมัส เจ้าสองตัวนี้มีอายุหกเดือนและเป็นเพศผู้ แต่ก็มีน้องเล็กอีกหนึ่งตัวที่ชื่อว่าคาลิซี่ อายุเพียงแค่สองเดือนเท่านั้น พวกมันเกิดขึ้นได้โดยใช้สุนัขบ้าน เพศเมีย เพื่อมาเป็นแม่ของพวกมัน ระหว่างตั้งครรภ์นั้น แม่สุนัขจะถูกเลี้ยงดูไว้ในสวนของศูนย์วิจัย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์และทีมแพทย์จะคอยติดตามอัตรา และอัลตราซาวด์เป็นประจำทุกๆสัปดาห์ ลูกหมาป่าทั้งสามตัวนั้นเกิดขึ้นในการผ่าคลอด เพื่อลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนในระหว่างคลอดนั่นเอง กระบวนการฟื้นฟูเริ่มจากการเปรียบเทียบจีโนมของหมาป่า dire wolf และหมาป่าสีเทา ทีมวิจัยพบว่ามีความแตกต่างในยีนจำนวน ยี่สิบ จุด ที่รับผิดชอบลักษณะพันธุกรรมและลักษณะเฉพาะของหมาป่า dire wolf เช่น ขนสีขาว ฟันที่ใหญ่ และเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ จากนั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ตัดต่อยีนในเซลล์ของหมาป่าสีเทา เพื่อที่จะให้แสดงถึงลักษณะเหล่านี้ และต่อมากับคำถามที่หลายๆคนอาจจะสงสัย รวมถึงตัวผมเองด้วย นั่นก็คือเมื่อพวกมันเกิดมาแล้ว มันต้องกินอะไรเป็นอาหาร และผมก็ได้ไปหาข้อมูลมาให้แล้วครับ เจ้าลูกหมาป่าทั้งสามนั้น ได้รับอาหารเป็น เนื้อวัว เนื้อม้า และก็เนื้อกวาง รวมถึงตับ และอวัยวะอื่นๆอีกด้วย แล้วก็จะเพิ่มอาหารของลูกสุนัขเข้าไป เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่จำเป็น เมื่อพวกมันหย่านม ช่วงแรกๆ อาหารที่จะได้รับ นั่นก็คืออาหารบดที่มาจากสัตว์พวกนั้น แต่หลังจากนั้นอาหารที่พวกมันได้รับจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เพื่อจำลองให้เหมือนกับว่า เป็นสัตว์ที่พวกมันได้ล่ามา แต่จนถึงตอนนี้พวกมันก็ยังไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆแม้แต่ตัวเดียวเลย และแน่นอนครับว่า ไม่เพียงแต่จะชุบชีวิตหมาป่า dire wolf แต่ยังมีโปรเจกต์ในการชุบชีวิตสัตว์อื่นๆ เช่น นกโดโด เสือแทสเมเนีย และอาจมีอีกหลายสายพันธุ์ แต่ที่ผมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆ นั่นก็คือ เจ้าแมมมอธขนยาว หลายๆคนที่เคยดูคลิปสั้นของผม มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่พูดถึงเจ้าหนูขนยาว ที่ทำออกมาโดย ดี เอ็น เอ ของแมมมอธขนยาวนั่นเอง และด้วยขนาดตัวที่แตกต่างกันระหว่างหมาป่ากับช้าง จะต้องใช้เวลานานกว่าอย่างแน่นอน และในอนาคตที่ไม่แน่นอนนี้ เราอาจจะได้เห็นหมาป่า dire wolf ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นได้ เอาจริงๆแล้วนะครับ ข้อมูลมันมีเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจได้ค่อนข้างที่จะยาก ผมก็เลยไม่ได้เอามาทั้งหมด แต่จะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆ ในหัวข้อที่น่าสนใจแทน เพราะถ้าเล่าทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการนี้ คลิปมันคงจะยาวมากแน่ๆ แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเบื่อกันด้วย แล้วทุกคนชอบตัวไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมเองนั้น ชอบเจ้าโรมูลัสเป็นพิเศษเลยครับ